นะครับรอเลขคุณเจียงนะครับเลขฝันคุณเจียงก็ผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ00นะครับคุณเจียงเดินไปบอกผมที่บ้านนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปเป็นที่น่าเสียดายมากๆเพราะว่าผมจะรอให้เลขความฝันคุณเจียงเข้าก่อนนะครับผมถึงจะมาถ่ายคลิปนะครับงวดที่ผ่านมา00ได้ยินข่าวว่ามี15ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาถามคุณเจียงพร้อมๆกันเลย แม่สวยหวัดดีคืองามแท้มื้อเนี่ย คืองามแต่ กินข้าวไป หนาวบ่ หนาวบ่ บ่หนาว ฮ้อนแล้วเนาะ เพราะว่าคุณเจียงเพิ่นกำลังเฮ็ด อาหารให้แม่อยู่นะครับคุณเจียง ลูกกตัญญูเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี่
ผัดไข่ใส่ กุ้งฝอย
โอ้ของแซ่บตัวนี้ เฮาก็ตีไข่ใส่กุ้งเนาะกุ้งน้ำหนองน้ำ
ใช่
เพิ่นไปใส่กุ้งบ่
ซื้อมาจ้ะ
อ๋อซื้อมา
ซื้อมากับเขาโคยเก๋
อ๋อคนบ้านเฮานั่นเพิ่นหา
แม่โคยเก๋ไหม
อ๋อไอ้ปู้
ไอ้ปู
โอ้ มันก็แซ่บแล้วนี่บ่มีหยังเว้าแล้วบัดนี้ กุ้งแม่น้ำ
ใช่
กุ้งหนองบ้านเฮานี่แหละท่านผู้ชมนี่ตีใส่ไข่แล้วก็ใส่ผงชูรสหั่นพริกใส่หน่อยนึงก็แซ่บแล้ว นะครับเดี๋ยวให้คุณเจียง เพิ่น ได้หุงข้าวหุงน้ำไว้แล้วติ หุงแล้วรอแต่อาหารอย่างเดียว รอแต่ทำอาหารอย่างเดียวนะครับ ไปตัดอ้อยอีก บ่ค่อยได้อยู่ตัวค่ะ ทำงานตลอด เดี๋ยวให้คุณเจียงนะครับ ทำอาหารไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ ฟ้าวอยู่เลยยามเช้าเนาะเดี๋ยวบ่ทันงานอีก
มันงานเหมามันเป็นหยังใจสิบ่ได้อ้อย
เดี๋ยวติดไมค์ให้คุณเจียงสักหน่อย อ่ะโอเค <laughs> งวดที่แล้วเขาเรื่องเลยท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่ฝันว่าจังไดก่อน
ฝันว่ามีผู้เฒ่าเอามาให้แบงค์20 5ใบ 5ใบบัดนี้หนูก็เลขตีเป็น100
ตีเป็น100
จ้า เก้าหันก็เลยว่ามัน100บาท100คือได้น้อยแท้หนูว่าจั่งซี้คนอื่นคือได้หลายแท้ หนูเป็นหยังคือได้น้อยกว่าหมู่หนูเถียง บัดนี้ผู้เฒ่าก็ด่าหนูมึงอย่ามาเถียงอยู่นี่ให้แล้วมึงก็ซื้อเป็นหยังมึงสิได้หลายกว่า100เห็นตัวเพิ่นว่าจั่งซี้ความฝันนั่น หนูก็บ่เลิกเถียงแล้วเขาได้น้อยกว่าหมู่หนูก็ว่าจั่งซี้ เถียงคักๆไปหยังมึงนี่โอ้ยอีนี่มันมักเถียงอยู่แล้วล่ะหลานมึงนี่คือสิมักเถียงตลอดแต่เป็นเด็กน้อยก็มักเถียงเพิ่นว่าจั่งซี้ความฝัน นี่แหละ
บัดนี้แบงค์25ใบก็คือ100บาท
ใช่
บัดนี้ตอนเช้าคุณเจียงก็เดินไปบอกผมอยู่เลยครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นความสัตย์จริงเลยไม่ได้โกหกเลย นะครับ
หนูก็เลยบอกยายกวนนะกวนซื้อ00ให้แหน่เด้อหนูว่าจั่งซี้ซื้อ00กับให้61หนูว่าจั่งซี้
อ๋อ00กับ61เนาะบ่แม่น51เนาะ
แม่น
โอ้เกือบเข้าตรงๆเลยครับสองเด้งเลยท่านผู้ชม บัดนี้เป็น
51มันก็ได้คือกันแต่หนูว่า51อันหนูก็เลยบ่บอกนะกวน
โอ้
เลขมันอันหนูก็เลยบ่เอา
บัดนี้เมื่อได้แบ่ง25ใบแล้ว คือตัดสินใจเสี่ยง00
แม่นเรียก00
เพราะว่ามันเป็น100บาทเนาะ 100
แม่นผู้เฒ่าแม่บัตรก็เลยไปหาแม่บัตรถ้ามึงมาหากูก็ถึงฮอด3โตจังซี่
เพิ่นตีจังไดเพิ่นว่าได้3
เพิ่นก็เอ้าเพิ่นว่า7กับ1มันเลขตัวเดียวกันเพิ่นว่าจัง้ซี่ความหมายของเพิ่นว่าให้หนูจังซี่
โอ โอ้ยเริ่มคิดจุดนี้เนาะ3ตัวเลยตัวนั้นคุณเจียง
แม่นเพิ่นว่าเลขตัวเดียวกันเพิ่นว่าจังซี่ ก็ยังก็หนูบ่ฮู้เนาะหนูว่าจังซี่ตั้งไปหากูก็ถึงฮอด3โตเพิ่นว่า
โอ้แม่นอีหลีตัวนี้อู้ขนลุกเลยท่านผู้ชม ป๊าดฝันได้ฮอด3ตัว งวดมาหันได้โชคหลายปานใดกว่า
ได้40 บาท
40 บาทโอ้ <laughs> ได้ยินข่าวว่า ได้40 บาทแล้วจัดลาบงัวมาชุดใหญ่ให้แม่สวยเลยแม่นบ่
แม่น
แซ่บเลยแม่นบ่
แซ่บเลย
<laughs> ได้กินลาบงัวเลยท่านผู้ชมงวดมาหันนี่โอ้ย3ตัวอีหลีตัวเงิน100กับ700 100เนาะ
แม่นผู้เฒ่ามันก็วางสัตว์ได้ล่ะ
โอ้แม่นอีหลีลืมจุดนี้ไปท่านผู้ชม โอ้ฝันแม่นแห้งนะครับ ได้โชคไป40 บาท เดี๋ยวให้คุณเจียงทอดไข่ไปนำท่านผู้ชม มันทอดหรือเผาเนี่ย
<laughs>
<laughs> สองอย่างกันเดียวกันเป็นว่า
แซ่บทอด
อันนี้เขาเรียกว่าไฟแรงฟู่เลยนะครับ อร่อยแน่นอนหอมโอ้เป็นตาแซ่บท่านผู้ชมเลย เอากุ้งสดๆนี่ตีใส่ไข่เนาะแล้วก็ปรุงเครื่องมันบ่
จ้ะ ค่ะ
โอ้ยังสวยกินของดีทุกเช้าแต่เนาะ กุ้งแม่น้ำ
เลยนี่ ค่ะกุ้งแม่น้ำ ก็เลยว่าอู้เลขขี้ลายโพดหนูก็เลยวาจั่งสิเลขที่มันขี้ลายแท้จังซี่
เลข 00ไผคิดว่าจะออกเนาะ
แม่นเลขขี้ลายเอาแต่เลขขี้ลายมาให้หนูว่าจั่งซี้คนอื่นเขาก็ได้เงินหลายหนูได้หน่อยโอ้มันได้หลายกว่านี่สุดละเพิ่นก็เลยวาจั่งซี้
อ๋อก็คือไปเฮ็ดงานให้เพิ่นบ่เพิ่นให้เงิน100เดียวมันก็ได้น้อยกว่าหมู่แท้ติ
แม่น
แบ่ง25ใบ
แม่น
อ๋อเพิ่นก็เลยว่าสิได้หลายกว่าหมู่อยู่
กูว่า100ก็ได้หลายแล้วเด้ล่ะเพิ่นว่า
แสดงว่าได้หลายอีหลี บัดนี้ก็จัดเลยแม่นบ่บัดนี้
แม่นก็เลยเอา00
00เลย
หนูบ่ฮู้ว่าเจมันผู้เฒ่าว่า
เฮา ลืมจุดนี้ไปเนาะคุณเจียงเนาะ
แม่หนูก็ลืมคือกัน
ลืม 1กับ7ไปป๊าดท่านผู้ชมเลย
ลืมแฮง
ลืมแฮงลืมแฮงคุณเจียงนี่เวลาเพิ่นฝันแม่นเพิ่นฝันแม่นอีหลีผมถึงรอว่าให้เลขคุณเจียงเพิ่นฝันเขาก่อนจังหวดนึงผมค่อยจะมาตามให้ พลิกเรียบร้อยแล้วโอ้เป็นตาแซ่บเลยท่านผู้ชมทั้งเว้าทั้งน้ำลายใหญ่น้ำเด้อบัดนี้
เออ
อ่ะฝันงวดนี้เป็นจังไดแน่งวดนี้ได้ยินข่าวว่ามองมือบ้านนี่แหละไปบอกผมแต่ผมบ่ว่างมื้อนี้ก็สิมาตามให้เรื่องงวด16กุมภาพันธ์68ค่อยๆเว้าได้ตั้งสติดีๆเอา3ตัวได้งวดนี้
จ้ะ ฝันว่าไอ้นี่ฝันว่าไอ้มีผู้เฒ่าคนหนึงก็ว่าเอ้า กูสิให้เลขเพิ่นว่าจั่งซี้ สิให้เลขมึง มึงซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยว่าตัวใด แต่มี24คนเด้ที่ว่าเพิ่นสิให้เงิน มีอยู่24คน มีอยู่24คนเพิ่นสิให้เงิน บัดนี้พวก23คนนี่24คนสุดท้ายคือหนู23คนนี่ได้คนละ6,000 6,000 6,000เขาให้จับเอา แต่มือเงินมันสิฮ้อนคือไฟ ฮ้อนคล้ายๆไฟนี่แหละมือใส่ไฟนี่แหละจับบ่ได้มือโพง บัดนี้คนที่สี่คนสุดท้าย มันมีเงินอยู่245บาทนี่ให้จับเอาว่ามันสิจับได้บ่ได้เขาว่าจั่งซี้ ถ้าจับได้ก็มีบุญวาสนาแค่นั้นเขาว่าจั่งซั้น ขอบุญวาสนาบุญวาสนาให้หนูส่ำนั้นเขาบอกจั่งซี้ หนูก็เลยจับเอาเบิ่งหนูก็จับได้ จับได้245บาท
จับได้ส่ำนั้น
แม่น
อ๋อก็คือคุณเจียงกำลังจะบอกว่าในฝันน่ะมีคนได้เงินอยู่4คนบ่
24
อ๋อ24คน
มันทั้งหมด24แล้วเขาสิแจกทุกคนเลยว่าสิจับได้บ่ได้แม่นนักวัน
อ๋อ
จับได้แต่23คนนี่จับบ่ได้แต่254นี่หนูมาจับได้คนเดียว
245
แม่น
อ๋อ
บัดนี้หนูก็มาจับกันว่า หนู โอ้ยเงินหนูคือได้น้อยกว่าหมู่แท้เขาคือได้หลายแท้หนูมีบุญวาสนาแค่นี้นะหนู หนูมีบุญวาสนาแค่นี้นะลูก เอาแค่นี้แหละแต่มีบุญวาสนาแค่นี้นะลูกแกว่าอย่างนี้แต่แกเรียกลูกไง
เรียกลูกเพราะว่าคุณเจียงนี่ฝันเกี่ยวแต่กับผู้เฒ่านะครับเพราะว่า
ใช่ เรียกลูกตลอด
เพิ่นเป็นคนกตัญญู เรียกลูกหนูจับได้แค่นี้ก็คือได้จักบาทก่อน
245
245บาท
ค่ะ
เหมือนงวดที่แล้วเลยที่ว่าเพิ่นเอาเงินมาให้100
ใช่ค่ะ
ได้ยินชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชม245บาท
ค่ะ
แล้วหลังจากได้เงินแล้วเพิ่นว่าจั่งใดนะ
หนูมีบุญวาสนาแค่นี้นะหนูไปซื้อเอาลอตเตอรี่หาให้ได้สักใบหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ หวยอ่ะเขาว่าหาให้หาได้ใบหนึ่งก็ยังดีเขาว่าอย่างนี้ พยายามหา เขาก็บอกนี้ ให้ซื้อลอตเตอรี่ด้วยใบหนึ่ง ตัวเนี้ยให้มันได้3ตัว
245บาท
ใช่
จัดไปก็ว่า
ว่าสิหาอยู่มันหาบ่ทันได้
หาบ่ทันได้
แม่น
คิดว่าจะลงทุนหลายปานใดงวดนี้
ยังบ่ทันรู้คือกัน
<laughs> แต่ว่าก็ แบบหนักสุดก็ตัวละยี่เนาะ
แม่น
ก็คือสุดๆแล้วมาหัน ได้ยินข่าวว่าได้ฮอด40บาทพุ่น
แม่น
โอ้มาหมานแท้
ผู้เฒ่าก็เลยว่าโอ๊ย ถ้ามาหาไอ้แม่ใหญ่บัตรใหญ่บัตรเพิ่นก็บอกอยู่โอ๊ยมึงสิถูกฮอด3โตพุ่นล่ะมึงบ่ฮู้ซื่อๆตัวนั้นเพิ่นว่าหนูก็ลืมว่า 7แม่นหนูก็ลืมว่า7กับ1เลขตัวเดียวกันมีคนบอกหนูก็ลืมอยู่
ขนลุกเลยเนาะ ลืมอยู่
แม่น
ช่องอำพลก็ลืมคือกัน
ลืม
คือคุณเจียงนี่เว้าด้วยความสัตย์จริงเลยครับท่านผู้ชมเพิ่นไปบอกผมยามเช้าเลยเด้
ก็บอกว่า100ก็ยังว่า
100ผมก็บ่ได้เพราะว่าหนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกแล้วเนาะมันเช้าแล้วเนาะ
เออ
มันลงคลิปก็ลงบ่ทัน
แม่น
ก็เลย บ่คิดว่าจะเป็นตัวเลขนำโชค แบบ
<coughs>
ได้ถึง3ตัวเลย100ก็คือ700
แม่น
แต่ว่าคุณเจียงก็ตัดสินใจเสี่ยงไป00เนาะ
แม่น หนูว่า100ถ้าหนูฮู้หนูก็จะเอา700นำหนูหนูบ่ฮู้บัดนี้
แม่น โอ้ เสียดายแฮงเนาะ เสียดาย
เพิ่นว่าจะให้สามงวด เพิ่นว่างวดสี่ขอให้เว้นไว้ เพิ่นว่า
โอ้ งวดนี้งวดที่สองตัวคั่น
แม่น งวดสี่ให้เว้นไว้ ถืกน้อยถืกหลายก็ซ่าง ขอให้เว้นก่อน เพิ่นว่า ถ้าบอกบ่เชื่อคือเขาสิบ่ให้อีก
แสดงว่างวดนี้เป็นงวดที่สองแล้วเหลืออีกสองงวดตัวคั่น
แม่น แม่น เขาสิพักเลย เขาบ่ให้เลย เขาสิบ่ให้ตลอดเลย ถ้าบ่เชื่อเขา ถ้าบ่เว้นให้เขา
โอ้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีโอกาสได้โชคแล้วนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สอง แล้วก็เหลืออีกแค่สองงวดแล้ว เพิ่นก็สิพักเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าคุณเจียงนี่มีบุญอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอย้ำอีกนะงวดนี้ ได้ตัวใดก่อนที่นับเงินได้
ได้ 245 บาท
245 บาท
แม่น ให้ใส่ 245 บาท
ได้แค่นี้เลย
ใช่
ได้ยินชัดเจนนะครับท่านผู้ชม 245 บาท ก็คือ 245 งวด 16 สิงหา 16 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ปี 2568 นะครับท่านผู้ชม ก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆกับคุณเจียงในงวดนี้นะครับ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อวยพรให้ FC จักหน่อยแหน่คุณเจียง
โอ้ ให้ FC ถืกเลขถืกหวยหลายๆเด้อ ให้มีเงินเก็บ มีเงินหลายๆ ให้อยู่สุขมีแฮง อยู่ดีมีแฮง
ให้หมดหนี้หมดสินเนาะ
จ้า ให้เบิดหนี้เบิดสิน
ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก
แม่น
อ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชม รบกวนคุณเจียงแค่นี้ แล้วไข่จะไหม้ก่อน
โอ้ ไหม้ทอดให้มันกรอบ
นะครับ โอ้ ทอดให้กรอบ
จ้ะ
โอ้ ผม
เพราะว่ายายเพิ่นมักกรอบ
แบบละลายในปากเลยติ <laughs> นะครับ ก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 68 นี้ ได้ยินชัดเจนนะครับ 245 เลขความฝันคุณเจียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่องอำพล Channel นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พร้อมกับคุณเจียงนะครับ สวัสดีคุณเจียง
ค่ะ